ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
รักแล้วก็รักเลย หัวมันก็ปักหัวมันก็ปั๊มปั๊มในขี้โคลนตามในขี้วัวขี้หมาขี้กาขี้ไก่ รักไม่ลืมหูลืมตา รัก รัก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 หนุ่มลงหลุม
เยมาเยด้วย
เยมาเยไปเยไปเยมา ไม่จกตาไม่กลับไปไม่กลับมา ทุ่มไปทุ่มมา ทุ่มบุญทุ่มสร้าง สร้างสร้างสมสม โอมจงเงย วิบวับวับเพชรผมวิบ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 เพลงผมปิบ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  อ่าอ่ะเรียบร้อยค่ะ ยังไม่เสร็จ เราไม่ยิ้มไม่เล่นอะไรกับหนูเลยเหรอ
เอาละ
เราไม่มีแรงร่วมอะไรเลยเหรอ
อ๋อต่อต่อต่อ
คนขำ
รักยัง
ต่อต่อต่อตรง
รักยัง ยังไม่รัก โอม อันนี้แมทพอดีเลยเข้าซึมเข้าหน้าเลยเพราะว่าลูกผสมน้ำลายหนูไปด้วย
ใช่เหรอ
หนึ่งหมดแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวนะ
วอลแหวนมาจากไหนเอ่ย
บอแหวนใครอ่ะ
อ่ะพี่พีโกนหนวดไม่ครบอ่ะ
ห้าแสนใจแจกนาทีทองเร็ว
ใช่เหรอ ตรงไหนตรงไหน
นี่แล้วหนูจะให้ดูว่าตรงไหนที่มีรอยนะ
วอแหวน
นี่แดงๆ
ไม่วอแหวนอีกคนนึงว่ะ
เอาละแม่พี่เนี่ย
เออมันหมดแล้ว
เอ้าทำไมเขาขึ้นเสียงขึ้นมา
เห็นปะ
หรือพี่เก่ง
เนี่ยร่องจมูกเห็นปะ
แล้วแพ็ค มันมันมันเหรอ
เนี่ย
ได้ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะกลืนเลยเธอมันจะไม่มีความแบบอุ๊ยแกทำไมแบบเห็นปะ
ไป
หน้าดูเหมือนไม่ได้ทา ใต้ตาดูไม่เหมือนแบบนอนเต็มอิ่มหลับเต็มตื่น ด้วยดีเซ่
อุ้ยตอนที่พี่บุ๋มไปอยู่กับบ้านพี่พีทุกวันต้องแต่งหน้าพี่พีทุกวันอย่างนี้แน่เลยอะ
ไม่สะดวกตื่นแต่งให้ตอนเช้านะ
แต่ดูดีเลยนะ
เขาบอกว่าหน้าวิงมากค่ะเห็นไหม
จริง
เออแล้วพอแขนเสื้อมามันแบบโอป้าซาราเฮโยเวอร์
จริงใบวชิรวิทย์เวอร์
พี่พีขา
ขา
พี่พีเช็ดทาสวอตแป้งมือข้างไหนข้างนู้นใช่ไหมโอเค
ใบนอเวอร์
ข้างนี้ข้างนี้
ใครเอาแป้งนะคะวันนี้ดีมากนะคะก็คือแป้งไซส์ใหญ่ปกติสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เอาไปแค่สองแปดแปดเท่านั้นนะคะสองแปดแปดลดไปเท่าไหร่
ลดแป๊บหนึ่งค่ะจากห้าร้อยเก้าสิบอ่ะ
ร้อยสิบสองบาท
เออแต่ราคา
ลดไปร้อยสิบสองบาท
เยอะนะ เพราะว่าคนชอบถามในแก้มบุ๋มแฟคทอรี่ว่า ไม่มีโปรแป้งเหรอคะวันนี้มีแล้วเนาะ
ต้องผัดแต่งเองแล้วคุณพีท
เขาบอกว่าไอพี่ไบร์ทอ้าวดอมไบทีวีซีมา ดอมไบ ไบยังเป็นไบวชิรวิทย์ยัง
ยัง
ยังเหรอ
คนละแนว
บ้าใบก็น่าไทยนะคะ
สวอชใหม่วะมองไม่ชัด
อยากได้รองพื้นหลอดเอาโปร ห้าร้อยบาทไปพี่พีค่ะ
ขา
โปรห้าร้อยบาทค่ะสวอตอ่ะเริ่มเลยโปรห้าร้อยบาทแล้วห้าร้อยบาทจะได้รองพื้นซองซึ่งปกติแล้วโปรเนี้ยจะราคาอยู่ที่พันกว่าบาทเลย
ห้าร้อยบาทได้ลอง
นี่ไงมีแป้งนี่ไงห้าร้อยบาท
ครบเซต
ได้ครบเลยห้าร้อยบาท
นี่ไง ได้ลองพื้นหลอดไป
ส่งของ
ถูกนะ ห้าร้อยบาท
พูดสิ
มารับหรือว่าไปส่ง
ก็ได้แป้งใหญ่นะครับ ได้รองพื้นหลอด แล้วก็ได้ฟองน้ำหนึ่งอัน
ศูนย์สองเหลือมากไหมไม่มากค่ะ
ปกติและ ปกติแล้วแป้งสามร้อยเก้าสิบรองพื้นหลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดู
สองร้อยเก้าสิบฟองน้ำร้อยเก้าเก้าแปด ที่พี่พีถืออยู่แปดร้อยเจ็ดเก้าค่ะเหลือห้าร้อยถ้วน โคตรถูกเลย
ขอโทษนะขยับเข้ามาใกล้ให้อีกนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะ
เด็กกดซาวมันไม่อยู่ละ มันทิ้งหน้าที่ละมาฉันกดเอง จบ
ฟองน้ำมีขายไหมคะตะกร้าไหน
ไม่มีค่ะ
ชัดแล้วนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์หนึ่งผิวขาวเนาะ
เออแต่เซ็ตสามชิ้นคุ้มนะพี่บุ๋ม
เบอร์สอง
เขาเหลือง
ขาวเหลือง เบอร์สาม
เสียงเกมที่ไหนใครอ่ะ
เบอร์สามผิวผสมนะครับ
เสียงโมเดล
แต่กดซาวตรงนี้ครับ ซาวอยู่ ซาวอยู่
เด็กเด็กมันเริ่มแล้วนะ เด็กมันทิ้งงานละซื้อแล้วค่ะเขาบอก เฉดสีแม็ก เอ็น ซี ยี่สิบห้าต้องใช้เบอร์อะไร
เอ็น ซี ยี่สิบห้า ไอ คิวใช้ เอ็น ซี ยี่สิบห้าค่ะเบอร์สอง
ใช้เบอร์สองค่ะ
เบอร์สองครับเบอร์สอง
แล้วหนูจะบอกให้ว่าพี่จะลืมเคาน์เตอร์เลย
จริง
หนูจะบอกให้ว่าตัวของดีเซ่อะเนื้อเขานวัตกรรมเขาอะคือมันดีมากการที่จะหาแป้งที่เขาเรียกว่าให้งานผิวอยู่แต่ยังมีการปกปิดอยู่มันหาได้ยากมากแล้วยังดูเป็นผิวธรรมชาติตัวดีเซ่เนี่ยคือตอบโจทย์มากๆนะคะแล้วก็อยู่มานานมากแล้วด้วยหลายปีมากแล้ว ใครเอากดตะกร้าได้เลย
เอ็นซี ยี่สิบห้าลงเบอร์สองได้เลยไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวนะเรามาถึงสองแสนห้าหมื่น
อย่าเขย่านะ
สี
ไลค์แล้วนะ
เดี๋ยวโดนตบ
เดียวกัน
เดี๋ยวเราเปิดนาทีทอง
เดี๋ยวเราจะเปิดนาทีทองให้ของหัวใจอีกหน่อยนึง
สามแสนแล้วกันอะปาลดให้ สามแสนคุณเมย์เอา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 ไหน
นี่กี่โมง
เอาไหนทองไหน
หนึ่งแถมหนึ่งแป้งแถมหนึ่ง
อุ้ย พี่บุ๋ม energy มาเลยค่ะ
หนึ่งนาทีเนาะ
ฉันนะ energy มา
แต่
พี่พีท energy อยู่ไหน
ฮะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
วันนี้คุย organize เครียดใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เครียดไหมคะคุย organize วันนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยว energy มา
วันนี้เหรอ ก็ได้ดูแบบการ์ด
อย่าเขย่าตรงนี้เพราะว่ามันจะ
ได้ดูแบบเวที แล้วก็ได้ดูแบบพิธีการเต็มไปหมดเลย
ชอบไหม
แล้วเขาก็ถามว่า <laughs> จะเอาไทยเอาจีนอะไรไม่รู้ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าไทยจีนอ่ะ
เป็นยังไงอีก
เป็นยังไงอีก
ไม่เคยแต่งงานไง
แต่ว่าจีนเพิ่งรู้ว่าเขาต้องมีกินบัวลอยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ตอนเช้า
แล้วกินกินบัวลอยอยู่ในหน้าตอนคุกเข่าอ่ะ
ดู
ต้องกิน
มันดู
ดูในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
คำเดียวด้วยค่ะ
เหรอ
ห้ามกินแบบต้องอมกินไปเลยอะค่ะ ทีเดียว
ห้ามเคี้ยวใช่ไหม
เราก็เลยบอกเอาไทยแล้วกัน
ใช่ ต้อง
<laughs> ไม่อยากกินบัวลอย
ลูกใหญ่มากให้อมไปเลย
อ่ะทุกคนขอสามแสนใจเดี๋ยวแจกนาทีทองจึ้งๆให้ เนี่ยใครออกไปพลาดนะจ๊ะเธอ
ใกล้สามแสนแล้วอีกนิดนึงครับ
พูดให้ ใครอยากเห็นพี่พีชเปิดหน้าผากนะคะ ทำตะกร้าให้ขึ้นฮอตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนอะ
แต่โปรนาทีทองก็ดีเดี๋ยวรอ เอาสามแสนเนาะสามแสนอีกแค่หมื่นเดียวเองครับ
สำหรับศูนย์สองกับศูนย์สามมันต่างกันมากไหมคะสำหรับมือใหม่หัดแต่งหน้าอ่ะพี่พีทให้ดูหน่อย คือต้องดูที่ผิวเราว่าผิวเราเป็นโทนไหนนะเพราะว่าศูนย์สองก็ไม่ลอกไม่ไม่วอกไม่ลอยนะคะ
อันนี้
เอาแล้วนะจะสามแสนใจแล้ว
นี่หรอ
อุ้ย
อย่า
สามแสนแล้ว
เท่าไหร่
สามแสนแล้ว
เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบ
ออนออน
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จับเวลาหนึ่งนาที
อันไหนนะครับ
จับเวลาหนึ่งนาที
อันนี้เหรอ
หมดแล้วหมดเลยนะ
โอเคโอเค
แป๊บนึงขอดูตะกร้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเปิดนาทีทองให้เนาะโปรคืออะไรนาทีทองค่ะ
บอกเลยเหรอ
เอาไม่บอกสิ
ฮะเหรอ
ไม่บอกเอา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 นาฬิกามาเรามาจับเวลา
เอาเราไม่บอกเขาเหรอโปรนาทีทอง
เตรียม เตรียมเน็ต
โอเค
พูดแค่นี้เอาแล้วนะ
ทุกคนฟังนะ โปรนาทีทองก็คือ แป้งไซส์ใหญ่สามร้อยเก้าสิบบาทเลือกสีได้ซื้อหนึ่ง ฟรีหนึ่ง
มาแล้วตะกร้ามาแล้ว
ใครเอากดได้เลยค่ะนาทีทองซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งนะคะหนึ่งนาทีเท่านั้นนะใครเอา
โอเค เนี่ย
อ่ะคนอยู่ทางบ้านขอเสียงหน่อยค่ะ
กดได้เลยค่ะ
หนึ่ง
Energy หน่อย Energy
หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที
Energy drop เวอร์ ทีมงาน Energy drop เวอร์วันนี้
จริงๆพีก็ Energy drop เวอร์
อ้าวเหรอ นี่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 
ฉันคนเดียวเลย
สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะหนึ่งนาทีเท่านั้น
หนึ่งนาทีเท่านั้นสามร้อยเก้าสิบบาทแป้ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไซส์ใหญ่ฟรี
นี่นะครับ
ไซส์ใหญ่อีกหนึ่งตลับใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะให้ใครเอากดตะกร้าได้เลยค่ะปัก
ลด
เลือก
ให้แล้วใช่ไหม
เลือกสีได้
ปักแล้วเรียบร้อยค่ะแม่ปักตลอดเวลา
รีบเลยแล้วรีบจ่ายตังค์นะคะแล้วเหมือนมันจะหมดนะ
กี่นาทีแล้ว
เลือกสีได้ทั้งสองตลับถูกไหมอะ
เลือกสีได้
ตกร้อย ตกร้อยเก้าสิบบาทเองอะต่อหนึ่งตลับ
เลือกสีได้ทั้งสองตลับใช่ไหมคะ
ตกตลับละ
ร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาท
ถูกมากแกไซส์ใหญ่
ตกตลับละร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ขนาดอยู่ที่สิบ สิบเอ็ดจุดห้ากรัม
สิบเอ็ดจุดห้า
ซื้อไปฝากเป็นของขวัญจับฉลากหรือว่าไปฝากใครก็ได้ที่คนที่คุณรักเนาะ
โอ้ยตะกร้ารัวมาก
ตะกร้าพังวะเนี่ยวันเนี้ย
บัวลอยคำเดียว
อุ้ยฮอตอุ้ยเร็วมาก
ให้หนึ่งนาทีนะ
หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวจะหมดแล้ว
ปกติ
เอา
เอาหมดแล้วอะ
เอาร้องแล้วหนึ่ง
ให้หนึ่งนาทีได้ไหม
เอาอีกหนึ่งนาทีได้ไหมครับ นี่มันมันมันยังอยู่ไหมไม่รู้
วิทีมงานเงียบอ่ะ
หนึ่งนาทีได้ไหมคะหนึ่งนาที
เงียบแปลกๆ
เพิ่มไหมคะ เอาได้ได้หนึ่ง
ให้ได้
อ่ะแปลกๆ
นาที
ได้อีกหนึ่งนาทีนะได้อีกหนึ่งนาทีนะ
อ่ะอีกหนึ่งนาทีนิดนึงแล้ว
ทำไมเราต้องจำกัดด้วยอะ
เอา
โอเครีบกดนะครับรีบกดนะ
นี่รอบที่แล้วเจ๊ง รอบที่แล้วเจ๊งนะคะ
สามร้อยแปดสิบสองตลับเนาะ
หน้าแห้งนะคะ
ไอ้สามร้อยเก้าสิบสองตลับนะครับ
ขอให้หนึ่งนาทีเท่านั้นนะทุกคน
ตลับใหญ่ค่ะ แม่อย่าลีลาอย่าเชิงช้าตลับใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะคะ
พี่อุ๋มถืออีกอันหนึ่งดิ
หนึ่งฟรีหนึ่งนะคะหนึ่งฟรีหนึ่งนะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งฟรีหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเหลืออีกสามสิบสองวินาทีใครเอารีบกดรีบจ่ายเงินด่วนเพราะว่าเดี๋ยวมันรวมออเดอร์หลังบ้านได้เธอไม่ต้องห่วงเลยเธอรีบเลยทันแล้วได้แล้ว
อุ้ยเลิศอ่ะ
เลือกสีได้ด้วยใครจะตุนตุนได้เลยนะคะสำหรับตัวของแป้งดีเซ่นั่นเองนะคะ กดได้เลยค่ะ
ตะกร้าจะปิดแล้วนะคะเหลือกี่นาทีคะ
ช่วงเวลาตุนค่ะเหลืออีกสิบเจ็ดวินาทีค่ะสิบห้าสิบสี่
ว้าย จ่ายเงินเลยเดี๋ยว
สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
สิบสอง
เฮ้ย
สิบ
ขนตายาวมาก
เก้า
จ่ายเงินเร็วจ่ายเงินเร็ว
หก
ห้า
ฮอตสองร้อยยี่สิบแล้ว
สี่
ปิดตะกร้าเลยนะคะ
สี่ สามสองหนึ่ง
ปิดตะกร้าค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วย
เย้
ปิดยัง ปิดแล้วนะทุกคนไม่มีแล้วนะลบเลย
ปิดแล้ว
แม่แล้วแม่ทักขนตาหนูอ่ะมีใครทักขนตาแม่ยัง
ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะยังอันเดียวก็สองร้อยแปดสิบแปดอยู่
นิดหน่อย
คราวหน้าต้องเม็ดใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ปะ
โอเค
ใช่
จ่ายเงินเรียบร้อยจ้า
ซึ่ง
สรุปว่าอะไรติดอยู่บนตาหนู
ความรัก
ฮะ
อุ้ย
ความรัก
หวานเกิน
มันมันทำไงถึงจะติดกันได้เหรอ
ลองไหม
เอาเลย
ติดไหม
พี่พี่จะติดเหรอ
ไม่ไม่ติดเดี๋ยวทำให้คิวเดี๋ยวทำให้คิวด้วย
ขอแป้งใหญ่ๆกับรองพื้นหลอดเธอเอานั่นไงห้าร้อยบาทก็คือแป้งใหญ่
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ